สวัสดีค่ะ กิตพรเติมกิจวานิชนักกายภาพบำบัดจากโรงพยาบาลกรุงเทพภูเก็ต วันนี้จะมาให้คำแนะนำในการออกกำลังกายสำหรับผู้ป่วยหลังผ่าตัดหลัง ซึ่งมี4ท่าทางดังต่อไปนี้ค่ะ การออกกำลังกายสำหรับผู้ป่วยผ่าตัดหลัง ท่าที่ 1 เริ่มจากท่านอนหงาย ชันเข่าสองข้าง และวางแขนไว้ข้างลำตัว จังหวะที่ 1 เกร็งกล้ามเนื้อหน้าท้อง เพื่อกดหลังให้แนบกับพื้น นับ 1-5 ช้าๆ จังหวะที่ 2 คลายกล้ามเนื้อ ปล่อยพักตามสบาย ทำซ้ำ 5-10 ครั้งในวันแรก และเพิ่มขึ้นในวันถัดไป ท่าที่ 2 นอนหงาย ชันเข่าขึ้นหนึ่งข้าง จากนั้นใช้มือทั้งสองข้าง ค่อยๆดึงเข่าข้างที่งอเข้าหาตัวช้าๆ จนรู้สึกตึงบริเวณสะโพก ดึงค้างไว้นับ 1-5 ช้าๆ แล้วผ่อนคลาย ทำซ้ำ 5 ครั้ง แล้วสลับทำกับขาอีกข้างหนึ่ง ท่าที่ 3 นอนหงาย ชันเข่าทั้งสองข้างขึ้น ใช้มือทั้งสองข้าง ค่อยๆดึงเข่าทั้งสองข้างเข้าหาลำตัวช้าๆ จนรู้สึกตึงบริเวณสะโพก ดึงค้างไว้นับ 1-5 ช้าๆ แล้วผ่อนคลาย ทำซ้ำ 5 ครั้ง ท่าที่ 4 นอนหงาย เหยียดขาทั้งสองข้าง ขยับข้อเท้าทั้งสองข้างขึ้นลง กดส้นเท้ากับพื้น และเหยียดปลายเท้าขึ้นลง จนรู้สึกตึงบริเวณน่อง แล้วค่อยๆผ่อนคลาย ทำซ้ำติดต่อกัน 10 ครั้ง